เราไม่ชอบอวด ดูดิไออันนี้ยอดหรือบั้งไฟยอดขยับอีกแล้วยอดขยับอีกแล้ว โอ้โห อันนี้มันเป็นอันดับหนึ่ง of the world in the country เจ็ดเค ยอดขยับไปนู่นแล้ว ยอดขยับ ไอ อันนี้ยอดหรือบั้งไฟเนี่ย ไออันนี้ยอดหรือบั้งไฟ ยอดขยับ
กดได้อยู่นะจ๊ะ
เราไม่ได้ชอบอวดเราไม่ชอบอวด ดูดิ ยอดขยับ มันมองไม่เห็น มึงทำให้ดีไอ้ อันนี้มันเป็นอันดับหนึ่ง of the world in the country you are my life มึงทำให้ดี มันมองไม่เห็น ยอดมันดีขนาดนี้มึงต้องทำให้มันชัดเจน เดี๋ยวโดนตรวจสอบมาทำไงล่ะ ทำอย่างเงี้ยมันเดือดร้อน นั่นละ โดนกันให้หมด ดีใจสำหรับยอดขายเด็กๆปรบมือ โอ้ยขายอย่างนี้ อยากซื้อประเทศนี้ว่ะอยากซื้อเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยากซื้อทะเลอยากซื้อใต้ทะเลอยากซื้อชั้นบรรยากาศ อยากซื้อออกซิเจนยอดขยับอีกแล้วยอดขยับอีกแล้ว โอ้โห รวยตายอย่างนี้รวยตายโบนัสคนละ10 ล้านให้เลย